เสียงโตโต้ เล่น นั่นแน่ โตโต้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลข เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับคลิปนี้เป็นคลิป ธงชัยมหาลาภ ชุด2ตัว ล่างนะครับชุด2ตัวล่าง15ชุดและชุด เน้น พ่วงมาด้วยนะครับพ่วงมาด้วยเลยเพราะว่า เดี๋ยวจะสรุปในวันที่14นะครับเอาเป็นวันที่14หรือ13ถ้าไวกว่านั้นก็13แต่คิดว่า14นะครับ <coughs> บัญชีนี้ ยังทำบุญได้นะครับยังทำบุญได้เป็นบุญทอด กฐิน ทอดกฐินนะครับ <coughs> ปลายปีนี้นะครับปลายปีนี้ผมจะทอดกฐินอีกหนึ่งกฐินนะครับ เป็นกฐินช่อฟ้า ใบละกาหางหงซุ้มประตูหน้าต่าง บานประตูหน้าต่าง <coughs> ครบชุดเลย ส่วนจะได้เท่าไหร่นั้น ใครจะร่วมเป็นประธาน ร่วมเป็นประธานทอดกฐิน ในปลายปีนี้นะครับเพราะว่า ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอาจารย์จะกำหนดงานเมื่อไหร่ เป็นกฐินสร้างโบสถ์นะครับเป็นกฐินสร้างโบสถ์ ก็ตามนี้นะครับก็ตอนนี้ก็มี โอนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ โอนเข้ามาบ้างแล้วแต่ว่าประธานนั้น ยังไม่มีคนโอนนะครับเพียงแต่บอกกันไว้ ว่าเขาจะร่วมเป็นประธานด้วยก็มีหลายท่านนะครับ เมื่อวานนี้ ฮานอย ของผมเข้าทั้งสองฮานอยนะครับเลขวิ่ง นี่นะครับ ดูตัวนี้ก็ได้ YouTube นะครับ YouTube ไม่ใช่ว่าเอากระดาษมาโชว์กันเขียนใหม่ไม่ใช่นี่ YouTube นะครับ การดู 1.7 พัน 22 ชั่วโมงที่ผ่านมา ความคิดเห็น16ท่านนะครับ ให้วิ่ง4และ1พิเศษนะครับเจาะจงว่าพิเศษด้วยเพราะว่าฮานอยของผมไม่มัดรวม <coughs> ไม่มัดรวมผมก็บอกแล้วไงเด็กๆก็ให้ได้ไอ้คำว่ามัดรวมน่ะอย่าให้ เลขหลักสิบกับหลักหน่วยมันตรงกันเท่านั้นนะฮะเข้าทุกงวดเข้าทุกงวด ปกติผมให้วิ่ง ลืมแล้ว4กับ6นะครับ4กับ6หวยออก493นะครับ493ก็ พิเศษออก199ผมให้ เบิ้ล177 144มันออก199มันถากไปสอง อะไรเขาเรียกสองอะไรสองเลขเท่านั้นนะครับแต่ถ้าว่าใคร ที่เก่งกว่าผม หรือว่ามีบุญ มีดวงที่จะถูกก็เอา1ไปตั้ง เพราะผมเมื่อวานผมเน้นที่1กับ4เอา1ไปตั้งแล้วก็เอา0 0 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9ไปทำ10ชุดหรือ9ชุดเท่านั้นนะฮะ ก็รับค่ากับข้าว
ระดมกำลังเจ้าหน้าที่อุปกรณ์ทางการแพทย์สิ่งของเครื่องใช้
ไปหลายมื้อเลยนะครับ <coughs> ไปหลายมื้อเลย
เองก็นำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 เพื่อที่จะลดภาระ
ก็ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม หวยฮานอย ก็เชิญได้นะครับเข้าไปที่ช่องรัฐ มหาราชแล้วก็เบอร์โทรก็ตามที่อยู่ในคลิปนะครับ <coughs> ผมจำไม่ค่อยได้เพราะว่าไม่เคยโทรเลย ยังไม่เคยโทรเลยเบอร์นี้บอกตรงๆโทรก็โทรทางไลน์เท่านั้น ก็เข้าไปนะครับเข้าไปแต่บอกเสียก่อนว่า ฮานอยของผม เน้นที่วิ่งเท่านั้นนะครับเน้นที่วิ่งเท่านั้น
พยาบาลสนามแม่โจ้นะคะในการดูแลความปลอดภัยของผู้ติดเชื้อโควิด -19 ใจได้ผ่าน
15ชุดล่าง งวดนี้ก็มี61 62 64 69 65 21 24 29 25 41 49 45 91 59 15นะครับ91ขอให้เป็นกลับหน่อยนะครับเป็น19เป็น19นะครับเพราะว่า9ไปเด่นที่หลักหน่วยนะครับไปเด่นที่หลักหน่วยไม่ใช่หลักสิบนะครับ ไปเด่นที่หลักหน่วย <coughs> ส่วน เลขที่เน้นนั้น ก็มี62เดี๋ยวลองทาดิ ไม่อยากทามเละ ครับชุดเน้นอยู่ในชุด ที่ทาใหม่นะครับในวงกลมชุดเน้นมีอยู่ด้วยกัน6ชุดนะครับ6ชุดก็มี62 69 24 29 49และ91นะครับและ91ก็มีแค่นี้นะครับส่วน <coughs> ชุดสรุปนั้นจะเหลืออะไรบ้างก็ รอติดตาม ในวันที่14นะครับ14หรือ13ถ้าเร็วหน่อยก็13 วันนี้ก็ร้อนใน กดยาถ่ายเข้าไปแล้ว5เม็ด เพราะว่าไม่ได้ถ่ายมาหลายวัน อดนอนด้วยเมื่อคืนก็ฝนตก นึกว่ามันใกล้สว่างตื่นขึ้นมา หิวข้าวก็เลยไปทอดไปเจียวไข่มากินกับข้าวกินไม่หมดเพราะข้าวมันจะบูด <laughs> นึกว่าใกล้สว่างมาดูอีกทีเอ้าเพิ่ง2 ยามนั่งไป2 ชั่วโมงแล้วเพิ่ง2 ยามแสดงว่าฝนตกประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มก็เลย นอนต่อแต่พอจะหลับได้ก็นู่นแหละเกือบตี 2หลับไปได้หน่อยนึงเพราะว่า ผมต้องเลี้ยงหลานเลี้ยงโตโต้ด้วยกัปตันก็นอนอยู่กับผมโตโต้ก็นอนอยู่กับผม โตโต้กระดิกผมก็ต้องตื่น เอานมใส่ปาก เพราะว่าโตโต้ยังคานไม่ได้ คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับโปรดดูเพื่อความบันเทิงใครอยากจะได้หวยฮานอยก็เข้าไปในไลน์นะครับ แต่ขอเป็นสายวิ่งนะครับเป็นสายวิ่งสายเจาะไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าหรอกครับไม่สายเจาะ ไม่ต้องเข้าไปนะครับเพราะว่า ตัวเจาะนั้น โอกาสถูกนั้นมันมีครับแต่ 3-4 วันจะถูกสักครั้งหนึ่ง ไม่เหมือนกับตัววิ่งตัววิ่งผมให้มาตั้งแต่วันที่23เดือนที่แล้ว หลุดไปงวดเดียว คิดดูดิครับถ้าท่านวิ่งท่านจะมีค่ากับข้าว รวมแล้ว เท่าไหร่ หวยมีผิดมีถูกนะครับไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรทุกอย่างทำไปตามสูตร ทุกอย่างทำไปตามสูตรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่บุญและวาสนาของเรา ดวงดีก็ถูกดวงไม่ดีก็ผิด สิ่งเดียวที่จะช่วยเราได้ก็คือ <coughs> จิตที่เป็นกุศลเท่านั้นนะครับจิตที่เป็นกุศลเท่านั้น ขอบคุณและสวัสดีนะครับที่ติดตาม ชมคลิปนี้มาโดยตลอด สวัสดีครับ